สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญนะคะ
ดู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 นะคะดูนะคะ
ไปไปไป
ช่วยกดไลค์กดติดตามกด
ไป
subscribe กดกริ่งให้ด้วยนะคะ
ไป
นี่แม่ควานก็มาเยี่ยมน้อง เพิ่มพูนใน channel นะคะ
มันคือไทยนะมันคือไทย ที่เรือไปอะที่
อ๋อมาทำไมอ่ะ
อย่าพ่อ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  อย่าพ่อ
ไป
น่ารักจริงๆนะคะถ้าคุณเพิ่ม
โอ้
จะดันพ่ออะไรเลยคะลูก
โอ้ยรองเท้า
เอาพ่อแล้ว
รองเท้าหลุด
เฮ้ยมา
โอ้ยอย่าแย่ง
โอ้ยจะเอารองเท้าพ่อจะ
เอามา
รองเท้าพ่อ
เอารองเท้าพ่อไหมจะเอารองเท้าพ่อ
เอามา
โอ้
มีการ
เอามาเอามา
หยอกกันนะคะมีการหยอก
เอามารองเท้าพ่อยิ่งแพงด้วยเว้ย ผมพ่อช้างดาวแล้ววันนี้จะไปใส่ได้ไง
ไม่ยอมปล่อยนะคะไม่หยิกแล้วหยิกแล้วโอ้เล่นละ
เอามา
กัด
ใส่ดิใส่
นี่
จริงเล่น
ดิโจรพ่อใส่ดิ อุ้ยจะใส่รองเท้าจะใส่รองเท้าก่อนพ่อกันนะคะแม่ค่ะ
เอามา มาเนี่ย ไม่ยอมให้แล้ว เอามา เนี่ยกัดกัดอีกขาดขาด
นี่นี่ดูจะกัดรองเท้าพ่อจะกัดรองเท้าพ่อ
ไปมาเอามา เอามา
ใส่ก่อนลูกใส่ก่อนลูกใส่เลย
ส่งให้พ่อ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 
เดี๋ยวขาด
เอามานี่ดูมันหลบมันหลบดูมันหลบจริง เอามานี่
ดูความขี้เล่นของเจ้าคุณเพิ่มนะคะอ้วนตุตะเลยนะคะแม่ค่ะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
เอานี่
ดูเขาเล่นกันพ่อลูก
เล่นแล้วเล่นดินต่อแล้วไม่มีของเล่นนะคะ
ตาหำก็รู้จัก ยั่วน้องนะตาหำ
ดูดูดูน้องเพิ่มพูน
ดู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 ความน่ารักของน้องช้าง
โอ้ยเนาะ
อู้เนาะ ตาหำบอกอู้เนาะ
แน่แน่อยู่เฉย
เน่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 พรุ่งนี้หนูก็ได้ไปส้ม่เขียวแล้วลูกพรุ่งนี้หนูก็ได้ไปส้มเขียวแล้ว
แน ไป ไปเลยไปเลย
มาดิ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 
ไป ชอบขโมยรองเท้า เอาถูถู
สวัสดีครับ
แน่แน่ขาหลังขาหลัง
ขาหลังค่ะ เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
<laughs> ถนัดมาก <laughs>
ทำเหมือนนาโนเลยเอานอนลงไป
นอนลงไปสวัสดีสวย
นอนลงไป แน่แน่แน่ พังหมดเลยเลยพวก
โตกว่านี้โคกขนาดนี้เอาไม่อยู่นะ นะป๋า
เราต้องเริ่มมัดขาแล้ว
ยังมาค่ะ ต้องเพิ่มความสูง
ไม่ต้องมาขาดอก
หาที่เล่นแล้วหาที่เล่นชนควานอีกแล้ว
มันให้ไปดูคอกเลย
ชนปลาหามนะชนปลาหามนะ ชนปลาหามนะ
เดี๋ยวเอาขาหลังเลย
ดูนะคะแม่
มาแล้ว
อ้วนตุ๊ตะเลย อ้วนตุ๊ตะเลยจะคุณเพิ่มนะคะ
ชอบหยอกนะคะ
แสดงว่ากินนมแม่เยอะนะ
ครับ
กินเยอะไหมป๋า
FC เลี้ยงดี
โอ้ FC เลี้ยงดีด้วยนะคะ
เลี้ยงกล้วยเลี้ยงอะไรก็เลยอ้วนถ้าธรรมดาก็ ถ้าอยู่พัทยาก็จริงๆเลยกินเด ตอนนั้นก็ ถ้าว่าไม่รู้จัก FC คงจะได้กินแต่หญ้า ไม่น่าจะอ้วนหรอก พอดี FC แม่ FC มาเลี้ยง
ต้องขอบคุณแม่
ช่วยเลี้ยง
FC ด้วยนะคะผ่าน
ครับเพราะว่ามันแก้วพวกกล้วยพวกนี้
มันมีประโยชน์
จะบำรุงน้ำนม
ใช่บำรุงน้ำนมเนาะ
ที่แม่ๆเขามาเมตตาเนาะมาช่วยซื้อช่วยอะไรเนี้ยก็ได้บำรุงหน่อย
ดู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  ดู
งอนงอนงอน
งอนพ่อเหรออย่างเงี้ยอาการอย่างนี้งอนพ่อเหรอ
งอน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 
งอนพ่อแล้วดูงอน
อาการอย่างนี้งอน
งอนงอน
พ่อแล้ว
พ่อเหรอ
งอนงอน
พ่อไม่โยกด้วยเอ้ยว้า
งอนงอนงอนโอ๊ย
เตะกันลัง
เอา
โอ้
หยอกแรง
หยอกแรงไม่หยอกแรงหยอกแรงขาหลังเนี่ยขาหลังเนี่ย ได้ก้านคอพ่อเลยนะเนี่ย ไม่เอา ฮึบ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  เออไม่ได้
ปลาหำก็รู้จักเล่นกับผู้ชายนะคะ เกมีความสุขนะคะได้เล่นกัน
ไปช่วยขุดทรายพ่อไหม
คุณชายพ่อไหม
3 รถ 6 ล้อ3 รถ 6 ล้อไม่ธรรมดา
ไปอยู่ซุ้มเขียวนี่จะไปมัดกับพี่นาโนเลยเหรอปลาหำ
เขาไปทำข้อวานแล้ว
ทำคอกไว้แล้วใช่ไหม
ครับผมยังไม่ไปเช็คเนี่ย วันนี้เราจะไปเช็ค
ทางพี่ควานที่ซุ้มเขียวเขาทำรอแล้วใช่ไหมคะ
ไปทำพ่อก็ไปทำวันนี้ผมไม่ได้ไป
อ๋อพ่อตาตุยไปทำ
ผมอยู่นี่มันหักแน่มันหักไม้หมดเลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อผู้จัดการไปทำเองเลย
ครับ แต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าดูก่อน
เออ
โอ้ย
ชอบหยอกมากนะคะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ชอบเล่นเหมือนเด็กเลยนะคะแม่คะชอบเล่นเหมือนเด็กเลยดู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 
เลย
ดูดู ดูนะคะ ดูขาหน้าขาหลังเลยนะคะ สนมากเลยนะคะโอ้สนสน
นะคะ จะไปหาฝากกด subscribe แจ้งเตือนนะคะ ตอนนี้นะคะจะได้ไม่พลาดการรับ
ลุกเลยล่ะลุกเร็ว
แต่ชอบอีกแล้วสำหรับที่
ใช้ทั้งขาหน้าขาหลังเลยถนัด เดี๋ยวเก็บเอา
ไปขาหลังดูขาหลัง
ทายเลยแสดงทายเลยแล้วแต่
ขาหลัง ขาหลังขาหลัง
เออ
แม่นแม่นใช้ได้ เฮ้ย
ดูดูดูของพ่อ
นอนลง
สั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยนะคะ
ขาหลัง ขาหลังมาเนี่ยขาหลังขาหลัง
อันนี้กี่เดือนแล้วคะนี่
อันนี้3 เดือนนะครับ วันที่26วันที่20วันนี้วันที่26ว่ะ
วันนี้ที่26
วันที่ 26 4 เดือนพอดีนะคะ
วันที่4 เดือนวันนี้ 4 เดือน 4 เดือนพอดี
4 เดือนใหญ่มากเลยนะคะอ้วนมากเลยนะคะนี่
ครับ
แข็งแรงมากนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนๆวันที่27พรุ่งนี้ครับผม
โอ้พรุ่งนี้จะพาไปเจอเพื่อนๆซุ้มหลังคาเขียวนะคะ
ก็พาอยู่นู่นเลย ก็อยู่นู่นเลยใช่ไหม
หมอครับตอนเย็นก็กลับเดินกลับ
อ๋อตอนนี้กันก่อน
ตอนเย็นก็เดินกลับ เอ๊ะ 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 เอ๊ะจับไปจับ
ได้
ขาเนี่ยไวนะขาเนี่ย
ดู
อ้วนตุตะเลย
อ้วนตัวตาดูแต่ดูคนแรกเกิดก็จะคนแบบนี้เลยเนาะ
ครับเดี๋ยวพอ
นี่
ขนลูกยาง
โตขึ้นไปเดี๋ยวถูจนถูไม้ถู
คน
ถูไม้ถูอะไรก็
อะไรเดี๋ยวก็
ถูไม้ตัวอะไรก็จะละ
จะหาย
ล่น
ล่วง <laughs> ล่วง
ล่วง
นี่เหมือนที่คลอดออกมาใหม่ๆเลยนะเด็ก คนลูกช้างจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
คลอดมา ตอนคลอดมามันจะดกมากเลยนะ
ดกมากตัวนี้ก็เริ่มถูไม้ถูอะไรก็เริ่มไปแล้ว
ครับถูพวกเขาพวกอะไรอย่างงี้
อ๋อกลับก่อนนะ
ไป
ดูยก
พวกเขาพวกอะไรอย่างงี้นะ
พวกก็ ก็เหมือนน้องขวัญตอนเล็กก็แบบนี้แหละ
น้องขวัญ
นี่คนช้างมันแรกเกิดนะยังไม่ถูอะไรเดี๋ยวก็ร่วงหมดถ้าได้ถูไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวคนใหม่ก็จะขึ้นมาอีก สน ดูหยอกหยอก
ชอบเล่นชอบเล่น
ชอบเล่นนะ
ช่วยพ่อนะครับเนี่ยคนซ้าย
ไปช่วยพ่อคนซ้ายนะครับ
สามรถนะเว้ย จะรอดไหมงานนี่จะรอดไหมเนี่ยสามรถแล้วเนี่ย
คนเข้าไว้ข้างในเหรอ
ครับขนไว้ข้างในเสร็จแล้วก็
แต่รถเข้ามาไม่ได้นะ
ไม่ได้คนนี่แล้ว
คน
ชอบ
ดูนะคะชอบสนนะคะชอบชนพ่อควานเลยหนุนโอ้หยอกชอบหยอกนะคะ เอาอีกแล้วไม่ยอมให้ควานไปเดินไปไหนเลยนะคะ จับไว้เลย <laughs> ดูไหมแม่ก็ไม่ดื้อนะคะ อยู่เฉยเลยนะคะ
ไม่ห่วงหรอกไม่ห่วง
แม่ไม่ห่วงก็อยู่กับพ่อควาน
ว่าผมออกไปว่าคนแปลกหน้ามากับไปมันก็เล่นกับคนอื่น
เล่นกับคนอื่นได้ทุกคน
ไปทุกคนโอ้ย
<laughs> เอาแล้วนะคะ
โอ้ยสู้ดีเนาะ ทำไมชอบแกล้งพ่อวะ
เพิ่มพูน
เพิ่มพูน Channel
น้องเพิ่มพูนใน Channel นะคะนี่นะคะไปหาน้องขวัญไหมคะ
หาน้องขวัญไหม พี่ขวัญ พี่ขวัญใช่ไหม
พี่ขวัญ
อืม
น้องขวัญก็10 ปี 11 เดือนแล้ว
โอ้พี่ขวัญเราเป็นพี่แล้วอันนี้เป็นหลาน
เป็นพี่แล้วเป็นหลานแล้ว น้องขวัญอายุเท่านี้เรายังไม่มีน้องนะคะน้องขวัญนั่น
ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมีย
อ๋อชื่อขวัญ
ชื่อขวัญแต่
นึกว่าตัวผู้
ตัวเมีย แต่คลอดอยู่ในวัดป่าเจียงในช่วงนั้น
อ๋อ
แต่แม่ก็ทับ ประมาณ6 ครั้งแล้ว เสียค่าน้ำเชื้อไปเยอะแล้ว แต่ยังไม่ติดเลย
เดี๋ยวก็ติดใจเย็น
แต่ทับแล้ว8 เดือน9 เดือนแต่ยังไม่ดูไม่ออก
เหรอ ต้องดู2 วัน 2-3 เดือนก็รู้แล้วมั้ง
แต่ทับ6 ครั้งแล้ว6 ครั้งก็
อันนี้ก็ 10 เดือน10 เดือนมันก็ผสมพันธุ์เลย
บอก
10 เดือนตัวต้องมันห้าวนะเขาเลยผสมพันธุ์แต่ว่าต้องมีช้างงาต้องอยู่ติดช้างงา ไปผสมเลยมันไม่ติดหรอกมันต้องใกล้ชิดกันหน่อย
ต้องให้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแบบ ต้องสังเกตด้วย
พี่เด้อหมากเอาไปไม่เกียดแน่
จ้ายาย
ต้องสังเกตแต่ว่าอยู่ตัวผู้มันจะรู้
แต่แม่ของน้องขวัญแม่พลอยนะเราทับ6 ครั้งแล้วเสียค่าน้ำเชื้อไปตั้ง60,000 คะแนน
ผมทับเนี่ยหมดไปเท่าไหร่30,000 40,000นี่ นะครับหลายตัวประกันก่อน
แต่น้องขวัญก็กล้าเหมือนกันนะทุกวันนี้
แต่สู้แบบ ให้ตัวเมียไอ้ตัวเมียเนี่ยไปอยู่กับตัวผู้ดีกว่า มันอยู่ใกล้ชิดกันน่ะมันจะดีกว่า
มาเล่นแล้วไปแล้วไปเล่นโคลนแล้วนะคะ โอ้ลื่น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  ฝากแม่แม่
สไลด์
FC ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ